สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่วงของงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสนะคะ ในวันนี้ค่ะทุกท่านอยู่ในงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส ระหว่างคุณโรสและคุณนัทค่ะ บรรยากาศในวันนี้นะคะเป็นไปด้วยความรักแล้วก็ความอบอุ่นค่ะ เพราะว่าคู่บ่าวสาวของเราเองนะคะ ได้รับเกียรติจากทุกๆท่านค่ะ ที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งวันแห่งความรักของทั้งคู่นะคะ ที่พวกเขาจะร่วมสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบไปด้วยกันนั่นเองค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันเล็กเบญจมาวัสลดรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินพิธีการแห่งความรักและความสุขค่ะ เชื่อเหลือเกินนะคะว่าหลาย ๆ ท่านเองค่ะ เตรียมพร้อมที่จะได้พบเจอกับคู่บ่าวสาวของเราแล้วนะคะดังนั้นในช่วงเวลานี้ค่ะ อยากให้ทุกๆท่านนะคะได้เก็บภาพความทรงจำค่ะ ของคู่บ่าวสาวของเราไปพร้อมๆกัน ท่านใดมีกล้องโทรศัพท์มือถือนะคะ มีกล้องอยากจะหยิบขึ้นมา เก็บภาพสวยๆนะคะ เปิดไปที่โหมดกล้องโหมดวิดีโอได้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะมาต้อนรับความรักของคุณบักและคุณโรสไปพร้อมๆกัน ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับความรักของคู่บ่าวสาวด้วยค่ะ จะให้ดีขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาทั้งคู่ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่ารักนะคะ แล้วก็เหมาะสมกันอย่างยิ่งค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เราจะได้แนะนำเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันโดยละเอียดอีกสักหนึ่งครั้งค่ะสำหรับเจ้าสาวคนสวยของเรานะคะ คุณรสรินอัจฉริยะบุญยงค่ะ หรือว่าคุณโรส คุณโรสเป็นบุตรของคุณพ่อกิติ และคุณแม่สุภาวรรณอัจฉริยะบุญยงค่ะ คุณโรสจบการศึกษานะคะ วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตค่ะ สาขาวิศวกรรมพลังงานไฟฟ้านะคะ จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะทำงานอยู่ที่บริษัท เอส ซี จี คินยีจำกัดนะคะ ตำแหน่ง Sales and Marketing Manager นั่นเองค่ะ และสำหรับเจ้าบ่าวของเรานะคะคุณสวิทย์เคียงประดู่หรือว่าคุณบัตรค่ะคุณบัตรเป็นบุตรของคุณพ่อสมหวังและคุณแม่วิไลเคียงประดู่ค่ะคุณบัตรจบการศึกษานะคะวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะปัจจุบันนี้นะคะทำงานอยู่ที่บริษัท Fraser Property Industry ประเทศไทยจำกัดค่ะตำแหน่ง Manager Solar and Energy นั่นเองค่ะเรียกว่าทั้งคู่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำงานนี่เป็นอีกหนึ่งก้าวและอีกหนึ่งขั้นของพวกเขานะคะที่จะร่วมสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบไปด้วยกันค่ะแน่นอนว่าบุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จไม่ใช่ใครอื่นค่ะนั่นคือคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองบ้านนั่นเองดังนั้นโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของคู่บ่าวสาวได้ขึ้นมาให้เกียรติความรักกับลูกๆด้านบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองครอบครัวด้วยนะคะ เรียนเชิญทั้งสองบ้านค่ะ วันนี้นะคะเรียกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นค่ะ เป็นกำลังใจให้กับลูกๆนะคะวันนี้ลูกๆประสบความสำเร็จได้เพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่อยู่เคียงข้าง ขออนุญาตเก็บภาพไปพร้อมๆกันนะคะ จากนี้ไปจะไม่มีครอบครัวฉันครอบครัวเธอค่ะเพราะว่าจะมีแต่ครอบครัวของเราทั้งสองตลอดไปค่ะ เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆนะคะ และในลำดับต่อจากนี้ไปนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจะเองเป็นบุคคลที่ทั้งสองครอบครัวนะคะให้ความเคารพรักเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในวันนี้ค่ะท่านจะได้ขึ้นมาคล้องมาลัยมงคลนะคะให้กับคู่บ่าวสาวทั้งสองเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะให้กับวันเริ่มต้นครอบครัวค่ะเรียนเชิญค่ะ มาลัยนี้เป็นมาลัยสองชายค่ะ มาลัยนี้เป็นมาลัยสองดวงนะคะเปรียบเสมือนกับบุคคลทั้งสองคนค่ะที่เขาจะรักดูแลเคียงข้างกันและกัน และจากนี้ไปนะคะเรียนเชิญท่านประธานได้ให้โอวาทอวยพรกับคู่บ่าวสาวเรียนเชิญค่ะ
ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับก็ ผมเชื่อว่าท่านคงจะ เห็นพ้องกับผมว่า คู่บ่าวสาวเนี่ยมีความเหมาะสมเรียกว่าศีลเสมอกันนะ มาจนถึงคุณพ่อคุณแม่ ของ ทั้งสองฝ่าย เป็นเป็นงานแต่งงานที่เป็นงานฉลองมงคลสมรสที่ อบอุ่น ดู คึกคักดูมีชีวิตชีวา เป็นเรื่องน่ายินดี นะครับ จริงๆทั้งคู่ก็ได้ผ่าน ความเป็นคู่รัก มาวันนี้ทั้งคู่ก็เป็นคู่สมรส ถือว่ามาถูกทางต้องให้เกียรตินะสำคัญที่สุดก็คือสองบ้านจะเป็นครอบครัวเดียวกันละจากคู่รักมาเป็นคู่สมรส แต่ว่าจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปเราคือคู่ชีวิต เรื่องยาก แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องความรักอย่างเดียว ที่จะประคับประคองทำให้ความเป็นคู่ชีวิตนี้ยั่งยืน มันจะต้องอาศัยการให้เกียรติ อาศัยการรู้ว่าการใดควรทำ การใดควรพูด และการใดควรเว้น ชีวิตรักชีวิตคู่มันถึงจะยั่งยืน เพราะฉะนั้นก็ผมในนามของแขกผู้มีเกียรติทุกคนก็ขออวยพรให้ความรักของทั้งสองมีความยั่งยืน ประคับประคองชีวิต พาชีวิตครอบครัวให้ประสบความสำเร็จเหมือนอย่างชีวิตของบุพการี คุณพ่อคุณแม่ สืบสานเกียรติยศชื่อเสียงวงศกุลไว้ให้ได้อย่างยั่งยืน พวกเราทุกคนที่มาในวันนี้ขอแสดงความยินดีครับ ขอขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านประธานในพิธีขออนุญาตท่านได้ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะกับคู่บ่าวสาวและทั้งสองครอบครัวค่ะท่านเองนะคะก็อยากให้คู่บ่าวสาวนั้นนะคะรักและดูแลกันค่ะเรียกว่าดูแลกันไปแบบนี้มีสิ่งใดที่เป็นเรื่องดีๆค่ะให้ทำร่วมกันนะคะสิ่งใดที่ควรละเว้นในการที่จะใช้ชีวิตเป็นคู่ครองนะคะก็เรียกได้ว่านะคะถ้าคู่บ่าวสาวได้นำหลักคำสอนต่างๆไปปรับใช้แล้วนะคะก็จะทำให้คู่บ่าวสาวนั้นนะคะมีความสุขอย่างที่สุดแล้วก็จะเป็นครอบครัวใหม่นะคะที่มีแต่ความสุขค่ะมีคุณพ่อคุณแม่เป็นต้นแบบด้วยนะคะก็เชื่อว่าคู่นี้จะเป็นคู่ที่น่ารักแล้วก็ดูแลกันได้ตลอดไปค่ะขอบพระคุณนะคะท่านประธานในพิธีนะคะขอบพระคุณท่านพลเอกพรพิพัฒน์เบญจศรีค่ะอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ท่านได้ให้เกียรติกับความรักของคู่บ่าวสาวและทั้งสองครอบครัวค่ะขอบพระคุณท่านประธานค่ะและขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะคะวันนี้ถือเป็นวันแห่งความรักแล้วก็การแสดงความยินดีนะคะซึ่งแน่นอนว่าคู่บ่าวสาวเองนะคะได้รับความสุขจากทุกๆคนนะคะได้รับทุกรอยยิ้มจากทุกๆท่านนะคะเป็นความอบอุ่นใจของพวกเขาเป็นอย่างยิ่งช่วงเวลาต่อจากนี้ไปค่ะเรามาพูดคุยกับบ่าวสาวกันบ้างดีกว่าหลายคนบอกว่าวันนี้ยังได้ยินเสียงบ่าวสาวกันไม่เยอะเท่าไหร่ดังนั้นเรามาพูดคุยถึงเรื่องราวความรักของพวกเขาดีกว่าค่ะขออนุญาตย้อนเวลากลับไปค่ะตั้งแต่จุดเริ่มต้นแรกเลยนะคะที่ทั้งคู่ได้รู้จักกันขออนุญาตไหนๆคุณมาถือไมค์แล้วสงสัยต้องตอบคำถามแรกของเราค่ะเริ่มต้นรู้จักกันได้ยังไงเออให้คุณมัดเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะว่ารู้จักกับเจ้าสาวได้ยังไงคะ
ก็ รู้จักกับเจ้าสาวครั้งแรกก็เจอกันในที่ทำงานเก่าครับ ที่บริษัททีไซอ่าก็ตอนนั้นน้องเขาก็เข้ามา เอ่อเป็น engineer ไฟฟ้า <laughs> ก็ดูงานแต่ว่าตอนนั้นก็ดูงานกันอยู่คนละฝ่าย ครับ ยังไม่ได้เอ่ออยู่ฝ่ายเดียวกันก็คือเห็นหน้าค่าตากันครับ
นี่คือเจอกันตั้งแต่ตอนที่อยู่บริษัทเก่าด้วยกันเนาะ
อ่าบริษัทเก่าใช่ครับ
อ่าก็คือแบบอ่ะเห็นหน้าแหละเป็นรุ่นน้องที่เข้ามาทำงานด้วยกัน
ใช่
เลยทำให้อุ๊ยได้รู้จักนะว่าคนนี้ชื่อโรสอ่า
ใช่ครับ
เป็นคนที่น่ารักหนึ่งคนแหละ แต่ตอนนั้นเนี่ยก็เพิ่งรู้จักกันแรกๆ ทีนี้ขออนุญาตถามต่อดีกว่าค่ะ มาถามคุณโรสบ้างดีกว่าว่าคุณโรสคะคุณโรสยังจำช่วงเวลาที่หลังจากได้เจอนะคะพี่วัดบ่อยๆแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยจำได้ไหมคะว่าเหตุการณ์ของการขอเป็นแฟนเรื่องราวในวันนั้นเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
วันนั้นเอ่อพี่บัสชวนไปสุพรรณบุรีค่ะ
อ่า
แล้วก็เหมือนเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะขอเป็นแฟนเนาะแบบว่าทำ plan แบบแน่นมากไปเที่ยวนู่นนี่นั่นสี่ห้าที่แล้วก็ที่สุดท้ายไปคาเฟ่ค่ะแล้วก็เหมือนกับเราก็บอกว่าเราเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็เลยบอกว่าต้องไปให้ได้ต้องไปที่คาเฟ่นี้ให้ได้แล้วพอไปถึงปุ๊บพี่บัสเขาก็แบบเออเหมือนแบบเหมือนแบบว่าเราคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะก็บอกว่าเออพี่ก็อยากขอเป็นแฟน อ่ามันก็เป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นตรงนั้นค่ะ
นี่ เรียกว่าก็อยากไปในบรรยากาศที่สวยๆ
ใช่
คุณวัดบอกว่าโอ้โหเตรียมไว้อย่างดีละต้องเป็นที่นี่แหละเพราะว่าบรรยากาศดีบรรยากาศสวยก็เลยถือโอกาสขอเป็นแฟนกันซะเลยเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เราก็คุยกันมานานแล้วก็อยากมีสถานะที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ อ่ะหลังจากที่เรียกว่าตกลงขอเป็นแฟนกันเป็นที่เรียบร้อยเชื่อว่าตลอดระยะเวลาที่คบหาดูใจกันเรามีเรื่องราวความประทับใจในกันและกันเยอะมากๆขออนุญาตเริ่มต้นจากพี่บัสดีกว่าพี่บัสค่ะประทับใจอะไรในตัวคุณโรสบ้างคะ
ก็ สำหรับโรสนะครับผมประทับใจ ทุกอย่างเลยครับเพราะว่า <laughs> เขา ทำให้ผมทุกอย่างจริงๆครับ ผมแทบจะไม่ต้องกินข้าวเองเลยครับ
นี่
<laughs> คือ
น่าอิจฉาจริง
ปฏิบัติผมดีมากครับ
ๆนี่น่ารักมาก
แล้วก็น้องเขาก็เสมอต้นเสมอปลายครับน่ารักใจเย็นมีทัศนคติที่ดี ครับ
นี
แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่
่
ใช่ครับ
เป็นคนน่ารัก
ใช่ครับ
แต่ในความน่ารักในความที่ดูแลเราเขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ด้วย
ใช่ครับ
เวลาอยู่ด้วยเราก็รู้สึกอบอุ่น happy นะคะ
ดีมาก
นี่มาฟังทางด้านคุณโรสบ้างดีกว่าคุณโรสนะคะมีเรื่องราวความประทับใจในตัวพี่บัสมีอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ของเราก็เหมือนกับพี่บัตรเลยค่ะก็คือเราเราเห็นเขามาตั้งแต่ที่เรามาทำงานร่วมกันเนาะคือตอนที่ความประทับใจแรกอะคือประทับใจในที่ทำงานก่อน กับพี่คนนี้เขาเก่งจังเราอยากจะเก่งให้ได้เหมือนเขาจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอมาได้รู้จักได้แบบได้มีความใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าใจเขามากขึ้นแล้วก็เรียนรู้เขามากขึ้นเขาก็มีความเป็นผู้นำค่ะใจเย็นแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลซึ่งเราแบบเราชอบคุยกับคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอันเนี้ยแล้วก็มีความเสมอต้นเสมอปลายด้วย
นี่คือเรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่เป็นเหมือนการ support กันและกัน
ใช่
เวลาอยู่ด้วยกันแล้วหนึ่งเลยอย่างที่คุณรถบอกว่าเราด้วยความที่เราก็ชอบคนคุยด้วยเหตุผลเราชอบความเป็นผู้ใหญ่ด้วยพอคุยกันก็เข้ากันง่ายคลิกกันเนาะแล้วก็ทุกอย่างก็เสมอต้นเสมอปลายวันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมยังดูแลกันและกันแบบนี้ตลอดไปด้วยนะคะขออนุญาตถามต่อดีกว่าก่อนจะมาถึงวันนี้เป็นวันแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยเห็นว่ามีเรื่องราวเหตุการณ์ของการขอแต่งงานด้วยถามคุณโรสดีกว่าค่ะว่าวันนั้นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็วันนั้นเป็นวันเกิดโรสค่ะเมื่อต้นปีที่เอ่อต้นปีที่แล้วค่ะก็เราก็เข้าใจว่าเขาก็คงมาเซอร์ไพรส์วันเกิดปกติอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนั้นน่ะเขาก็เหมือนกับเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยแล้วก็ขอแต่งงานด้วยในวันนั้นเลยค่ะซึ่งก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์โรสเหมือนกันเพราะว่าเอ่อมันเป็นช่วงแรกๆที่เราคุยกันแล้วก็เหมือนกับคุยเรื่องแผนในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะว่าในอนาคตอยากแต่งงานเมื่อไหร่มีลูกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราเคยบอกพี่บัสไว้ว่าเมื่ออายุสิบเก้าเราอยากแต่งงานเราก็ขอวันที่เราครบยี่สิบเก้าวันแรกเลยค่ะ
นี่น่ารักมากๆและแน่นอนว่าคุณโรส say yes นะคะตกลงมาเป็นเจ้าสาวให้กับพี่บัตรในวันนี้นะคะเป็น moment ที่น่ารักมากๆนะคะเรียกว่าเราเห็นตั้งแต่ช่วงเวลาที่ขอเป็นแฟนก็มีความเซอร์ไพรส์ให้นะคะเป็นความน่ารักของพี่บัตรจริงๆตอนขอแต่งงานก็เซอร์ไพรส์เจ้าสาวคุณโรสเช่นเดียวกันนะคะแน่นอนค่ะวันนี้เป็นวันแห่งความรักของพวกเขาทั้งคู่นะคะมีหลายๆท่านมาแสดงความยินดีให้กับคู่บ่าวสาวนะคะวันนี้เชื่อว่าคู่บ่าวสาวเองก็มีคำขอบคุณที่อยากจะมอบให้กับทุกๆท่านเรียนเชิญคู่บ่าวสาวได้กล่าวขอบคุณแขกได้เลยค่ะเรียน
ต้องขอบคุณปามาโรสก่อนเลยครับ ที่ให้โอกาสผมได้ดูแลโรสแล้วก็ได้ให้กำเนิดบุคคลที่ดีที่สุดคนหนึ่งนะครับ เพียบพร้อมทุกอย่างทัศนคติดี นิสัยดี เป็น <laughs> เป็นแม่ศรีเรือนที่ดีมากครับ <laughs> แล้วก็ขอบคุณทางญาติญาติของโรสนะครับ ทั้งทางญาติฝั่งปาแล้วก็ฝั่งมานะครับ ที่ให้โอกาสผมแล้วก็เอ็นดูผมตลอดมานะครับ แล้วก็ขอบคุณป้าม้าผมนะครับ แล้วก็ญาติญาติทั้งหลายเพื่อนๆนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับ ที่มางานในวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่อง ไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ
เอาละค่ะมาฟังคุณโรสบ้างดีกว่าค่ะเรียนเชิญคุณโรสค่ะ
ขอบคุณทุกท่านเหมือนกับพี่บัสแล้วนะคะ แต่ว่าขอเพิ่ม เอ่อ special สำหรับพี่กอยค่ะแล้วก็เมย์ค่ะที่ถ่ายเอ่อพรีเวดดิ้งให้นะคะ แล้วก็พี่เขาเต็มใจถ่ายให้เลยค่ะ แล้วก็หลาย ๆ ท่านที่ support เพื่อนเจ้าสาวในวันนี้เนาะแล้วก็เพื่อนเจ้าบ่าวด้วยค่ะ ทีมงานทั้งหมดค่ะ ก็ เอ่อขอทำเป็น special thanks ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะขอขอบคุณพี่บัสค่ะที่อยู่เคียงข้างกันตลอดค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ เป็น moment ที่น่ารักมากๆเชื่อเหลือเกินว่าความสุขในวันนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นความสุขและรอยยิ้มที่ทั้งทุกๆคนได้มอบให้ มีความพิเศษที่หลายๆท่านเองก็ได้ทำให้กับคู่บ่าวสาวด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนเป็นอย่างยิ่งค่ะเอาละค่ะและจากนี้ไปนะคะคู่บ่าวสาวของเราค่ะ จะได้จุดเทียนมงคลและตัดเค้กแต่งงาน ฉลองในวันแห่งความรักของทั้งคู่ เรียนเชิญคู่บ่าวสาวค่ะ
พี่เอิญพี่เอิญ
เรียนเชิญค่ะพี่ออฟค่ะ
แคสแคสแคส
เรียนเชิญนะคะ คุณแคทอ่ามาแล้วเนาะ ครบหรือยังเอ่ย
พี่กอยพี่กอย
คุณก้อยเรียนเชิญค่ะคุณก้อยค่ะ เรียนเชิญนะคะ เจ้าสาวเรียกแล้วนะ นี่ ฝั่งนู้นเลยค่ะ ทางนู้นเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวทุกคนถือริบบิ้นไว้ก่อนนะคะ ฝั่งนู้นเลยค่ะ ถือริบบิ้นไว้ก่อน เดี๋ยวเราเก็บภาพกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมานับถอยหลัง ดึงริบบิ้นไปพร้อมๆกัน อย่าลืมนะคะ วันนี้ คุณโรสของเราค่ะ เป็นเจ้าสาวป้ายแดง ด้านล่างใครจะเป็นเจ้าสาวป้ายแดงใหม่กว่า เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน เตรียมตัวนะคะ อย่าลืมนะคะ นี่คือช่อดอกไม้ของความลัคกี้และโชคดี มาดูซิว่าวันนี้ความลัคกี้จะเป็นของเราหรือเปล่า เราขอเก็บภาพกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมานับถอยหลัง สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆดึงได้เลยค่ะ ได้ผู้โชคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยินดีกับผู้โชคดีของเราด้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะลงมาด้านล่าง มามอบช่อดอกไม้สวยๆนะคะให้กับผู้โชคดีของเรานะคะ นี่ ผู้โชคดีอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เดี๋ยวเราเชิญมาสวยๆไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ อ่า น่ารักมากๆนะคะ ได้ช่อดอกไม้นะคะ เป็นช่อดอกไม้ของความโชคดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ลงเวทีไปง่ายๆนะคะ เราจะต้องมาพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์ผู้โชคดีกันสักนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเบลล่านะคะ
คุณเบลล่าค่ะ คุณเบลล่าค่ะ วันนี้ ช่อดอกไม้ผูกติดแน่นกับเราแน่ๆ ไม่ใช่ของใครอื่นเลยค่ะ เส้นนั้นเป็นเส้นของเราคนเดียวเลย
โอ้
ดังนั้นคุณเบลล่าค่ะ ขออนุญาตถามสถานะหัวใจหน่อยตอนนี้เป็นยังไงคะ
แต่งงานแล้วค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเขาบอกว่าแต่งงานแล้วก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องอื่นๆ
แต่งไปก่อนโรสอีกค่ะ
เอ อ ไม่แน่ว่าอาจจะมีสมาชิกเพิ่มหรือเปล่านะ ได้ช่อดอกไม้ไปแล้ว
อ๋อ อ๋อแมวค่ะ
นี่ อ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆนะคะ เรียกว่า เอ่อ เราเป็นรุ่นพี่ เป็นเจ้าสาวรุ่นพี่ อวยพรให้กับเจ้าสาวรุ่นน้องสักหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะโอเคก็ขอให้โรสกับพี่บาสเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรของรักกันไปนานๆ จวบจนเส้นผมอ่าเส้นผมหอกขาวอยู่กันจนแก่เฒ่าแล้วก็อยากให้พี่บาสเนี่ยดูแลโรสให้ดีเพราะว่าโรสเป็นเหมือนทั้งเพื่อนสนิทแล้วก็เป็นทั้งพี่สาวเป็นพี่ใหญ่แล้วก็เป็นท่านผู้นำของกลุ่มมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่ตอนมหนึ่งเลยอยู่ด้วยกันมาก็ช่วยดูแลพี่สาวของหนูด้วย นะคะ ค่ะแล้วก็ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมจานต้องล้างนะคะรถต้องขับค่ะผ้าต้องซักต้องรีดต้องทำทุกอย่างนะคะท่องไว้เสมอค่ะ เอเมียถูกเสมอใช่ไหมคะเมียถูกเสมอเมียถูกเสมอโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะคะ คุณเบลล่าบอกว่าเนื่องจากเป็นเจ้าสาวรุ่นพี่เราเลยมีข้อคิดดีๆให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แสดงว่าที่บ้านนี่ก็ทำอย่างนี้เลย มีด้านหน้าทุกอย่างเลยนะคะอ่าให้คุณบัสดูเป็นตัวอย่างเลยนะคะ <laughs> ขอบพระคุณคุณเบลล่าค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณเบลล่าด้วยนะคะผู้โชคดีของเรานะคะน่ารักมากๆนะคะ เอาละค่ะ เรียกว่าสำหรับพิธีการด้านบนเวทีเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ทุกท่านค่ะในวันนี้ค่ะ ทุกคนจะมีความสุขอย่างที่สุดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าปราศจากคุณโรสและคุณบัสขอเสียงปรบมือส่งท้ายให้กับคู่บ่าวสาวอีกหนึ่งครั้งค่ะ เรียนเชิญคู่บ่าวสาวค่ะ และหลังจากนี้นะคะคู่บ่าวสาวของเราจะได้มอบเค้กค่ะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่รวมถึงท่านประธานในพิธีนะคะ เพื่อเป็นการส่งต่อส่งมอบความรักนะคะ ให้กับคนที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนั้นรักอย่างที่สุดนั่นเองค่ะ และสำหรับพิธีการด้านบนเวทีนะคะ เรียกได้ว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบได้อย่างสวยงามค่ะดิฉันในนามตัวแทนนะคะของท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขออวยพรนะคะ ให้ทั้งคุณบัสและก็คุณโรสค่ะ มีความสุขอย่างที่สุด รักและดูแลกันแบบนี้ตราบนานแสนนานค่ะ แล้วก็ในฐานะนะคะของคู่บ่าวสาว ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายนะคะ ขอบพระคุณญาติญาติผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ และหลายท่านเดินทางมาไกลจากหลายสถานที่นะคะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ส่วนท่านใดนะคะที่อยากเขียนคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวนะคะ ยังสามารถเขียนคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวได้ที่บริเวณโต๊ะลงทะเบียนนะคะ คู่บ่าวสาวจะได้เก็บทุกคำอวยพรค่ะ ได้อ่านย้อนหลังถึงข้อความนะคะที่ทุกท่านได้มอบให้ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้รับของชำร่วยที่ระลึกนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะเตรียมของชำร่วยที่ระลึกนะคะ มอบแทนคำขอบคุณค่ะที่ทุกท่านได้มาแสดงความยินดีในวันนี้นั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะว่าสำหรับสถานที่แห่งความรักณที่นี้นะคะ Country Cottage ค่ะจาก Magic Love House ของเรานะคะ ก็หวังว่าจะได้มีโอกาสดูแลแล้วก็ที่ด้านหน้าร้านต่อนะคะ รอเก็บภาพแล้วก็เดี๋ยวสักครู่นะคะทุกท่านจะได้ฟังเพลงเพราะๆกันอย่างต่อเนื่องนะคะ รับประทานอาหารกันอย่างอิ่มอร่อยค่ะ แล้วก็ขอให้วันนี้ทุกท่านอิ่มเอมกับบรรยากาศแห่งความรักและความสุขสำหรับท่านใดที่เดินทางกลับนะคะ
แบตเยอะ